ท่านแรกคุณครูมานิตสังพุ่มเชิญครับท่านประธานที่เคารพครับกับผมครูมานิตสังพุ่มสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพัเลลกเพื่อไทยจากจังหวัดสุรินทร์ครับท่านประธานครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้นําองคอ์กรไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแคร่การและก็พี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของผมนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมด3 0 3 19หมู่บ้าน27ตำบลน,นะครับอยากให้ทางกระทรวงการคลังเนี่ยได้ประสานงานเอาตู้ ATM นะครับไปวางไว้ตามจุดต่างๆนะครับอาจจะแบ่งเป็นโซนก็ได้เพราะว่าช่วงนี้นั้นเอ่อเป็นช่วงของการที่การเบิกถอนเงินเนี่ยนะครับก็กระจายไปทุกหมู่บ้านทุกตำบลและพี่น้องเขามาแอาอัดอยู่แต่ในตลาดส่วนใหญ่ผมคิดว่าเหมือนเหมือนกันหมดละครับอําเภอต่างจังหวัดนี่ก็จะมีตู้ ATM ออยู่เฉพาะในตัวอำเภอ ก็อยากให้กระจายสองสามองค์การบริหารส่วนตำบลน่าจะมีทั้งที่เอาไปไว้ที่อบตนะครับจะได้อำนวยความสะดวกให้กับข้าราชการนะครับพนักงานลูกจ้างบ้างกำนันผู้ใหญ่บ้านแม้แต่พี่น้องประชาชนจะได้เบิกจ่ายกันสะดวกนะครับแล้วก็การเดินทางก็จะไม่จําเป็นต้องเดินทางกันไกลแล้วปฏติเอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ขอฝากกระทรวงการคลังได้ขอความร่วมมือไปยังธนาคารโดยเฉพาะธนาคารที่กระทรวงการคลังดูแลอยู่นะครับ ธนาคารอมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารทกศานะครับเป็นการเร่งด่วนนะครับก็อ,อยากจกลกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าเป็นปัญหาของพี่น้องในการเบิกถอนจ่ายเงินจริงๆช่วงนี้นะครับก็ขอฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงการคลังด้วยครับขอกราบขอบคุณครับครับ